เห็นพี่เลอก็เอาอันนั้นเลยนะน่า,นา,ม,ามันทั้งหมดอันเนี้ยแม,ม้นก่นยังมีไปก็มีนะทางนี้นะทอดเลยทางนี้นะการนี้ได้นกนั่มเหมือนนี้นะโอ้หน้าตาเป็นตะกินแห้งนะนางเพิงนี่กะน,นางเพิ่งนี่คือนะสดๆเลยทุกคน สบายดีและสวัสดีอิซีทุกท่านที่ติดตามและกับฮับสม้มซอกของบ่าวเพชรวันนี้กะสิได้เดินทางขึ้นป่าน,นี่ก็มาฮอดเครื่องทางแล้วละ่ะแต่เห็นผงฟอนนะผงฟอนแล,พนนลดพานนารถก็เลยถือมามาน่ามาเท่วนี้นะมามาสองโตมาทั้งบ่าวคนวันวันนี้เฮาสี่เดินทางขึ้นป่าสองคนมีหมาสองโต ไปนำนะแต่กะเป็นเน้าเลิกกะถ้าลุ้นติดตามเ่าส้มเมืงนํำกันตอนนี้มากำลังไหลอยู่นะไหลฟ,ฟุงฟอนมันกำลังซึกหาก,ก้นอยู่ฮนะเดี๋ยวไปเปิ่งนะโอ้แถวนี้ก็มีแต่พิ่นหนูพุกทั้งเมดอ,อันนี้นูพุกอยู่เนี้อข้านะมีแม,มนมันห้าหูแล้วบ่อนันนี้โอ้โห คุยลง oh, <no. S 1> โ,ลโลเลเล่ยู่หมาก็ได้จักอันได้กึน้นองฟ้อนหรือบอยานกึน้นหนมพุกนี่นะไห oh, <no. S 1> ลองฟ้อนกะคือสิมิคือไปเลยน,นะเดี๋ยวจะได้เดินทางไปต่ออีกบัดเป็นรเรื่องกาติดตามไปเบิ่งน้ำกันทุกคน เอา้บาบัีกาสิได้ลุยไปต่ออิมาสองคนกันขี่รถไทยเทีวนี้เพราะว่าเอามามานั่มได้ก็สิไปหาแรนได้ทางกัเคยยะแห้งแล้วนะพอขึ้นมาเที่ยวก่อนๆน,น้กัน้ำลายอยู่เป็นคิดถมตามทางกันนะ ยกชายไปพิข้างนะข้างลี่ก็มีอยู่นะโอ้บีบีดแต่ทุกคนนะเอาบีบบ๊าับดีทุกคน,น,กค,นคือเมื่อกี้นี่กะซุกได้จังทย์ได้ จะได้เดินทางไปต่ออีกนะโอ่อมาเฮากระเป็นตะพานอยู่ได้คือเอาขึ้นรถไทยน้ำกะมันมีขึ้นนะมันมักแลนขนาดจับไว้ก็ยังมีอยู่นะมันโดดลงคือเก้าแต่ถ้าลุ้นเบื้องกำกันว่ามันสีมานหรือมีมานมาก็ได้อะโอเคทุกคนนี่เฮากามาฮอดที่พัก เป็นที่เรียบร้อยนะัากระสิพักอยู่ดกง่ญยเลยเมือน,นี้นะแถวนี้กะคยกบมีเคยมาพักจักเธอนะมาหอดแล้วกับทางบาคนวันพนกะสาแจ้วไดบ้านนี้ได้าหาแนวปันทุนก่อนมาหอดแล้วกับจอดรถกับม่งที่เ้าจอดนี่กะคือได้กวาดไปตองห้าวออได้เพราะว่าเ้ามีหุ่จักว่า ไฟมันสีลามมาต่อเลือนะบางที่นะมันมีไฟลาบยำนี้นะกวาดไว้มาแล้วก็แจ่อร้อนแล้วได้ยังไม่มีเพื่อกินนะทาไปถือของกินมากเมื่อนี้นะนี่มาก็มาสองโตแต่จากสิพาดหรือมีพาดเดี๋ยวมาลองบ้างแต่เ้ามมาเมื่อนี้นี่คือฝนจะตกได้ ได้ยินเสียงฟาดักอยู่เมกก็มีมีเลยบันนี้นะหลังจากที่ปั้นทุนไปเมื่อกี้นี่ก็กางพยางไว้ได้บันนี้นะเพื่อเฮาาอาะไปบางที่เข้ามาฝนตกเคืงเฮาจะมีได้เป๊ะนะสีได้อาะไปหาอยู่หากินได้บันนี้ได้เป็นนีกเลิกอ่ะที่ตามไปเบื้องต้นการสีหมาหรือมีมานมามืองแรกนี่กะนี่กะเคยจะค้ำมาได้ หามงคลเลยซุ่มเฮากาสิได้ไปหาด้านแรกแต่เอามาไปนําได้ทุกคนนะคือบางที่แรดมันลงย่ำแรกนะไปเรื่อยๆไปจนคําแล้วก็สิได้หาด้านแรกเลาะมาได้การเลาะมาเลยได้ดีใจโอ้มืัอนี้กาค่อนข้างจะล่มเลยนะล่มก็เยอะแห้งนะทุกคน สิมานอยูบอ่บ่อมือแหลกนี่ของการมาป่ามาสองคนกับบ่าวคนวันคือไม่ได้มาน้ำเดียวแต่หึงแล้วนะ ้ำนะสุมเฮากบสิไดหาการเลยได้แต่ไปการน,นี่กะสีไทยเขาเบิ่งเป็นงานเป็นงา,านเพราะว่ามันมืดนะเอาทุกคนหมานแล้วไดนะคือเมื่อกี้นี่เราเจอนกนอนนะนกอันนกเหลืองหรือว่าได้ยินสุมเผินเอินว่านกเขามินนี่แหละได้สามตเห็นแต่สามตัวแล้วมันนอนก็ไดอ้าบันนี้กะสิได เลาะไปหาการต่ออีทุกคนเป็นน่าเลิกกาติดตามไปเบิ้งน้ำกันเอาบัน,นี้เฮากามาฮอตบอแล้วนะทุกคนนะไปการเมื่อนี้นี่คือได้เพิ่งน้ำได้แต่ตอนเอาก็ไปได้ท่ายให้เบิ้งนะเอาเพิ่งตอนเอาเพิ่งนี่นะสุคอยกะคือว้าวแหละเอามีเก่งไปเลยพอแต่เอาได้ไน,นะเห็นพี่เลิกเอาอันนั้นเลยน่านางมันท้งเมืออนี้ แม้มันก็นยังมีไปก็มีทางนี้นะทอดแรยทางนี้นะไปการนี้ได้นกนั่มเหมือนนี้นะนกสามโตันะเดี๋ยวสีหาหนึ่งข้าวให้ยูให้กินก้อนมานี้หากินข้าวแลงเข้าวก็คือห้ามาไว้ตอนเทาเยอะกไปไ,ไดะ แต่นี่กะเริ่มดึกแล้วทุกคนไหนแล้วละเขา้ากะได้ผลห,หนึ่งเขา้ากะได้ค้างขึ้นแล้วนะเสียวเขาเย็นเสือกะเขาเย็นนี่กะคือเขาบีเป็นก้อนแล้วแล้วนะโกบเสือเหมือดทางติบเขา้าไว้ละเดเป็นฝากกึดเลยเกงคู่อ่ะ เคื่อน้ำได้จังน้อยพอได้สดมาช่องโคตรหนงเลยตัวเดียวก็อิ่มแล้วเนาะชองโคตรเลยเอาเพือตอนุกนขนาดเพิ่งก็ยังเอาในนกในเพิง <laughs> เพิงก็ได้ประการประการาได้หดเพิ่งนุ๊กมาขนาดหลุดมาเดียวนี่ยิจะได้ตันยังไ ดอดอมกอามากี้ได้ป่ะนี้นะโลคหนแล้วอ่ะเด้มันขนาดทุกคนไอ้น,นกอะสามตัวี่ทั้งตัวน้นอยนึงอันนี้อันนี้พอดีว่าลองเบิ้งตัวน้อยนี่เห็นตัวแรกคิดว่าไม่ได้เผิกก็เลยลองเบิ้งแบบแล้วผัดเห็นนกเหลือสามตัวพอดีเลย ก็เลยพอมีของกินเพิ่งกระเดียวข้านึ่งข้าวซุกนี่เอ็ดกินยานี่ยฮะเสียได้นึ่งไว้ได้นึ่งแล้วก็สิได้เอาหน้างมันไว้กินนะเยี่ยมมึงดูบ่ดดไ,ได้ไอคืเหึงแต่บ่ได้กอคือละทุกคนเอ้ยมันมีข้าวเย็นอยู่นะข้าวเย็นเปือ่อยกะน,น่าจะซุกพอดี เมยไปเพื่อนก็ได้รับแร่รับคักอะไรตื่นแล้ว <c oughs> นกนี่ก็จี้แล้วแล้วก็สิเฮอทั้งทีมงานเพื่อนโคสุก,กินนะค่อยก็สิได้หาซอยเข้าก่อนบาดนีาจจะสุกแล้วล่ะ หนึ่งข้าวสุกและกะ้วก็สีหนึ่งเพิงต่ออีกแบนี้สีหนึ่งเพิงนี่กินหน้างมันได้น้ำมันนึงก็คือเอาน้ำเก้าที่เ้าหนึ่งข้าวแล้วแต่ความแทบนี้โอ,โอ้เสียงล่มเลยทุกคนนะล่มกับอนันนี้ตกเนี่ย ดอกอันนี้จากดอกพี่เลยนะปอกแปก็กปอกแป็กเดียวปองน้องมาหนึ่งหนึงนน่งเพอ่มหนึ่งเพิงนะหนึ่งเพิ่อืกโอ้โคโบแบบมีเสื้อน้ำเลยอันนี้เสือ้อตำลังเนาะเสื้อตำลังเสื้อมันซุกก่อนอย่างเสื้อน้ำ,นนำมัน,กกน,นมยังหอม,อมโอมโคโนกหอมขนาดทุกคนเลย <c oughs> ม,มีมีแม้นหอมเข้าโคได้หอมโหัพักนะ โอ้พักหอทางทีมงานก็เป็นไอพูดีเลยค่อยเอาเพิ่งแล้วกะยากแก้ไอเพิ่นนะเพิ่นกินหลายได้กับพูดีและนอนไอมันขึ้นและเบียวสีซิมมังก็นนะแซ่บนะน,น,น่ทุกคนเอยทั้งแซบ่บทั้งหอน ตัวนั้นกับแจ็คเอ็ดพื่อแล้วนะเฮ้ายูบิยาพาไปซ้ำๆร้อนแล้วมาก็ได้แสแ้วกับสีไดโป่งทุกคนเลยมอกับมีมีหูหูเฮ้มานละหูขาดมานละมอก็ได้กๆๆ็ก็ฮอนขนาด หอมขนาดทุกคนเอ้ยเดี๋ยวมาเบิง่งอันนี้นะหนึ่งแมงเพิง่งโอ้เพิ่งเปื่อยอะลรทุกคนขา่าสวายอยู่นะเป็ดตะกินอยู่ได้นี่ลลยโอ้หอมหูพักขนาดทุกคนเอ้ยนกกระนกมัน เขากับเข่าหนึ่งหักซุกมีนางเพิงกินน้ำอีทุกคนอ๋อตัวนางเพึ่งนะนางเรียนสับลาบอยู่แซ่บได้อันนี้ก็ได้แล้วทำเท่ได้ของกินกะพร้อมทุกคนเลย หรือแต่โบกยังมีพร้อมนะอามาการเดียวอันนี้โอ้หน้าตาเป็นตะกินแห้งนะนางเพิงนี่นะนางเพิงนี่คือนะสดสดเลยทุกคนอืมแสบมาเดวพี่น้องนะกินข้าวน้ำกันบานนี้ดี FC ทุกคน ตัวทุกคนแซบได้อลนนะรสชาติคือมันๆหวานน้อยนึงแกงนกกับแซบโคนกก็ได้อืมแซบ เมือกัปลา,าเหงใช่ไหมหลังจากที่กินขา้าวกินน้ำอิ่มกะน,นกที่เฮาปิงสัมล่าไวก้กะผู้ดีแฮมนะสิะไดเอาอ้อไว้บันนี้สิไดหาบอยูบอ่บนอนอนื้นนะี้นะเอา้าบันนี้เฮากะในเต็มที่อยู่ที่นอนนะคือเฮาสินอนอยู่เทิงรถไทแต่กลางมุ้งนอนทุกคน นอนสองคนก็นอนอยู่นี่ละสำหรับคลิปนี้กาสิขอทายเฮอทุกท่านเบิ่งสันนี้นะขอขอบมุกคบเจอหลายๆที่ติดตามและกับส้มเดี๋ยวพบพอกันใหม่ในคลิปหน้าหรือว่าวิดีโอหน้าเพละ่ะ